อ่ะชนก่อน
พบกับช่วงกินกับเกลค่ะพี่พี่ เอฟ ซี วันนี้น้องเกลของเรามาพร้อมกับหน้าม้าใหม่นะคะทุกคนค่ะหน้าม้าใหม่แบบเหินมากแล้วก็โซคิ้วมากด้วย ไม่ว่าน้องเกลจะกินอะไรนะคะก็น่าอร่อยไปหมดเลยนะคะเพราะทุกครั้งที่เกลกินอะไรนะคะก็จะดู happy แบบสุดๆไปเลย และทำให้พี่ๆ เอฟ ซี ที่ได้เห็นคลิปน้องเกลของเรากินอะไรเนี่ยก็อยากไปตามหามากินตามเจ๊เกลนะคะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้เจ๊เกลของเราจะ
อ่ะชนก่อน
happy ขนาดไหน
อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
ใส่ยำ
อร่อยไหม
ก็อันใหญ่
อ่ะชนต่อ
ชนอีกรอบ
มีอะไรอีกไหม
เขาก็อันใหญ่มาก
ใช่
ใช่เกลกัดเร็วเกลกัดเร็ว
ค่อยๆกิน
กินได้อยู่กินได้อยู่ อยากไปดูห้องน้ำเหรอ กินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน
อืม
อร่อยไหมคะ
อืม
มันคือนิ่ม
นี่ วางอันนี้แล้วก็เอาหือนี่ก่อนโอเค
มาก
ๆนิ่มก็กินให้หมด
อันนี้เอาหือ
นี่ก็กินให้หมดเออกินไปเลยอ่ะมา
เดี๋ยว
อันไหนมา
เอาหือไหม
อ่ะชนก่อน
อันนี้ขยะ อันนี้อะไรอ่ะ
อืม
ใส่ยำ
อร่อยไหม
ก็อันใหญ่
อ่ะชนต่อ
ชนอีกรอบ
มีอะไรอีกไหม
เขาก็อันใหญ่มาก
ใช่ค่อยๆกิน
ใช่เกลกัดเร็วเกลกัดเร็ว กินได้อยู่กินได้อยู่